เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กระผมนายคมสันแซ่เลี่ยง
และดิฉันนางสาววราพรจ่าทองคำค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาอ่านสามัคคีเภทคำฉันท์ครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ 1 2 3 สามยอดตลอดระยะระยับ วะวะวับสลับพัน ช่อฟ้าตะการกระสยัน จะย่ออยู่ที่คำพร บาลีพิราชสุภจรุนนภศูนย์ประพัดสอนหางหงพจงพิจิตรงอน ดุจกวักนภาลัย สำหรับบทที่เลือกอ่านนะครับคือ
จิตตปทาฉันท์8ค่ะ
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ 1 2 3 ต่างก็ตนกมานาอกเต้น ตื่นบ่มีเว้นตาละผู้คน ทั่วบุรพามจราจน เสียงอะระวนอะระเวงไป 1 2
ขอบคุณค่ะ